ในวันที่เพื่อนจากไปแล้ว ความรักของเพื่อนยังมีอยู่เสมอ เราก็ทำเหรียญโปรยทานให้เพื่อน ทำเหรียญโปรยทานงานวันเผาเพื่อนจ้ะ วันเผาของนางสาวนาริสาเหลืองกมลจินดา ใช้เหรียญ5เหรียญ10เลย ถึงเพื่อนจากไปแต่หัวใจเรายังผูกอยู่ด้วยกัน รักเพื่อนนะ เกิดแก่เจ็บตายล้วนเป็นอนิจจัง ทำใจไม่ได้ก็ต้องทำใจให้ได้ที่เพื่อนจากไป ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเลย ทุกนาทีมีค่าสำหรับเธอ มาส่งของระหว่างรอ แม่ไปเก็บเงิน ก็นั่งพับให้เธอนะ รักเพื่อนนะ นี่เล่นลายด้วย กระดาษมีสองแบบ เพิ่งรู้ แอบบอกมือใหม่เห็นไหม มีสองแบบ แบบกลมกับแบบลายหยัก อย่างนี้สวย ก็คือเอาฐานกลมนี่ ฐานกลมอันแรก แล้วก็ดอกสีดำ แล้วก็ดอกสีขาว จะได้มาเป็นอันนี้ โอ้ย ได้มาเป็นอันนี้ สวยมาก อย่างนี้ถึงสวย มันจะเห็นสี เฮ้ยดีอ่ะ นี่ โอเค พยายามทำให้ได้มากที่สุดให้ทันวันเผาของเธอ โชว์ผลงานหน่อยค่ะ
อืม
<laughs> สวยเหมือนหน้าตา
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จโชว์ผลงานหน่อยค่ะ สายแมน <laughs> โชว์ผลงานหน่อยค่ะ ว้า
อ่า อันรออันให้กูเสร็จก่อนก็ไม่ได้
นี่จ้า เดี๋ยว
รอเลย
<laughs> ไม่ได้เดี๋ยวสวยกว่ากู
ขี้เหร่เลย
รักเพื่อนนะ
สวยๆค่ะดอกไม้มึงหาหยิบ่ดอกสวยๆดิหยิบดอกสวยๆทำแล้วแบบเออ
มีเพื่อนมาช่วยทำเพิ มโชว์หน่อย ไม่ได้ต้องของตัวเอง
ทำไมเราทำไม
<laughs> นี่สวยจ้า อันนี้เพื่อนปีมนะจ๊ะ สวยไหม
สวยมาก
อันนี้เพื่อนเบลนะคะ
พอถ่ายปุ๊บ เละเลยค่ะ
สวยจ้า อยากให้เพื่อนจิ๊บรู้ว่าทุกคนรักเพื่อนเสมอ ดูสิ เพื่อนๆมาหาจิ๊บกัน แต่จิ๊บทิ้งพวกเราไป แต่ยังไงก็ขอให้จิ๊บไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะ ตอนนี้แก๊งเราก็เหลือ3คนเอง มึงยังทิ้งพวกกูไปอีก ไม่มีคนคบแล้ว หรือว่าไม่คบใครก็ไม่รู้ แต่ยังไงก็รักมึงนะ ถึงเวลาโปรยทานแล้ว กูดีใจนะ ที่ทำให้มึงได้สำเร็จ ทำได้เยอะมากเลย กูปลื้มใจ ขอให้บุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้ไปถึงมึงนะจี๊บ นาริสา เหลืองกมลจินดา รักเพื่อนที่สุด เพื่อนจะอยู่ในใจกูตลอดไป เณรน้อยหลานมึงน่ารักมากเลย บวชหน้าไฟให้ด้วย ไม่อยากให้มีวันนี้ ไม่อยากต้องมายืนดูแบบนี้ รักเธอนะ